โอ้ย ถือครับพี่น้องจะลอยลงถือครับ
มุดว่าเบิ่ง โอ้ยไปทางไหนเด้อพี่น้องโบ
ถืออยู่ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง
ดีครับ
พ่อครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านคือเก่าครับมื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะไหว้พาพี่น้องมาจอบปลาครับผม มื้อนี้เขาก็เอามาสองบอกคือเก่าจะมันบอกได้สิมันล่ะหนุ่มบ้านป่าก็ได้ แต่ว่าแรกๆก็สิใส่อีแก๊บซะก่อนล่ะครับผมก็ มาเอาเฮียหนุ่มคือเก่าครับนักประดาน้ำมือหนุ่มเฮาก็ได้ จักสิมันบ่มันดอก
มาเป็นแหล่งเมื่อดอก
<laughs> นี่ล่ะหนุ่มบ้านป่าก็มาหม่องเก่าแต่ว่าห้วยนี่มันยาวเนาะครับเนาะ ห้วยน้ำทองหน้ามันยาวหนุ่มบ้านป่าสิพาลงไปเลาะเบิ่งข้างใต้ซะก่อนล่ะครับมื้อได้กระนังตะไม้เก่า จังไปพ้อกันพี่น้องสิมันบ่มันละมื้อนี้ ใส่ไรหนุ่ม เอามาแม็ก ใส่ละบ่
มันใจเด้อใส่บ่เป็นเนาะ
บ่เคยมีบ่
เคยมี
เอาสั่น ค่อยๆไปใส่ขึ้นทั้งบนมาก่อนมันสิคือจะว่า
แล้วแต่หม่องนั้นมันหมานน่ะนะจ้าดึงมันโลด
แม่นบ่เอาอีไดเฮ็ดก่อนว่าอีแก็บบ่ฮะ เป็นขึ้นดีแท้ป่าวัง เป็นต้นขี้เหล็กนี่บ่ ลงก่อนจ้ะ ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ขึ้นมาทางกกใหม่แล้วเนาะครับเนาะ ขึ้นมาทางกกใหม่แล้วมาถาเบิ่งไม้นี่ครับผม มื้อนี้ก็แดดแน่ครึ้มแน่ครับบรรยากาศก็ได้ หนุ่มบ้านป่าว่าป่าว่างนี่เป็นได้ขึ้นดีซั่นดอกก็เลยสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งเนาะครับเนาะ คือจังอยู่ใต้พุ่มจังนะครับผม นี่แหละเป็นไม้มี เครือผักบุ้งผักหยังครับพี่น้องจังจอบไปน้ำกันน้ำนมบ้านป่าครับมื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องหาอยากหากินเนาะมือหมานมือบ่นะครับปลามาสวบเห็นบ่ปลาคอน้อย น้อยนึงตัวนี้ ขึ้นมาเห็นปลาคออยู่ครับตัวซ้ำหมากกล้วยอยู่บ้านป้าก็ยื้อยักยื้อย่อนใส่อยู่หันในพี่น้องขึ้นมันเอ้านั่นปลาครับผมนั่นนะครับผมเห็นบ่ปลา นั่นมันลอยอยู่ครับผม ปลาคอพี่น้องหิ่งบ่นอตัวใหญ่เติบอยู่เลยครับผมเห็นบ่กำลังฟู โอ้มันขึ้นมาจิบน้ำแล้ว ฮะ บ่เอาเพิ่นดอก ตัวบ่ใหญ่ปานใดหนุ่มบ้านป่าบ่อยากยิงหนุ่มบ้านป่ามือย่างหน่อยครับพี่น้องก็เลยบ่อยากซับใส่เพิ่น คือนั่นปอดน้ำแต่พี่น้อง โอ้ย หนุ่มบ้านป่าบ่อยากยิงครับหรือมันเห็นบ่ มันฟูขึ้นมาล่ะมันเป็นปืนแก๊ปหนุ่มบ้านป่าก็เลยบ่อันนั้นซ้ำ ถ้าเป็นปืนลูกกรดนี่สิใส่เพิ่นอยู่ มันยังอยู่เลิกอยู่คิดว่า ซับใส่บ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นึกว่ามันเปิดกล้องละ โอ้ยซับใส่บ่ทันอีกละ ปลาขึ้นใส่สองเทื่อแล้วครับผม โอ้ย แต่สิได้โอ้ย ปืนแปรโป่งพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่ สิซ้ำตัวมือนุ่มบ้านป้าอันนั้นมือละมืออยู่ซื่น โอ้ยอุตส่าห์ขึ้น เสียจังหวะ ขึ้นใส่อยู่หันกับตัวหนึ่งกับตัวซ้ำขวดเอ็มร้อยแล้วครับผมตัวที่สองก็อยู่นี่อีก หนุ่มบ้านป้ากับพันอยากยิ่งครับปานใดดอกตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับขึ้นมาปอดน้ำมือหันนี่อยู่นี่นี่โอ้ยมันปืนแปรโป่ง ว่าอยู่มือมันบ่ค่อยอยากลงอยู่ตอน โอ้ยจะเบิ่งไม่พี่น้องมานี่ ปืนมวยล่าง ถือครับพี่น้องจะลอยลงถือคักเลยหัวสูบลงหัน หนุ่มบ้านป่าเขาตะยัดแล้วหันครับผมโอ้ย ตัวบ่ใหญ่ทอตัวบ่หันปานไหนดอกครับพี่น้อง ครับอยู่รองนั่นแหละตัวนี้นะตาสีใดแตกตาดอกนี่โอ้ยปลากำลังขึ้นครับว่างนี่ ว่าถ้ามีไผกวนเนาะ นี่ละไอ้นุ่มอยู่นี่นี่นะจำซื้อขอนี่อยุ่มีแหนอยู่นี่พุ่มแหนอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่ละนี่
นะหนุ่มบ้านป่าสิมุดนะครับ คอยลุงคอยลุง
โอ้น้ำเลิกเว้ย ทั้งเลิกทั้งหก
พูดอยู่วะ
ใช้ละพุ่มแหนอยู่นี่ โอ้ทั้งไต่หก ใช้เจ้าเห็นแหนบอลแหนนี่หน่อยอยู่นี่
เห็นเนี่ยนั่น
นี่บอกอันนี้เครือเขาปรุงเนี่ยอันนี้อยู่นี่
ข้าวอยู่วะ
โอ้ยได้บ่นอนน้ำเลิกหกหกปัน
ข้าวอยู่วะ
ข้าวถือเอาถือคักตัวนี้ โอ้ย
คือบ่น้อพี่น้องบ่น้อ หนุ่มบ้านป่าว่ามันหกว่าซั่นทั้งคืน หนาหนุ่มบ้านป่านะเกตหนาแนวน้อ หมด หมดอีก
โอ้ยเว้ย
หนุ่มบ้านป่าแล้วฮ้อนครับ
มันทางไต่มันหกมันเป็นอะไรไหม
ตีลังกา ม้วนนะ
<laughs> มันหก
โซ่ โซ่พี่น้องก็ด้วยเอ้าหนึ่งสองเร็วๆ ปึ๊บ
โอ้ยใจสิขาดก้อน
เอาเหือกสุดท้ายหนุ่มบ้านป่าครับดึง ดึงจ้า มุดว่าเบิ่ง ห่วยไปทางไหนเด้อพี่น้องโวขึ้นแล้วมาโพโวเด้อพี่
บ่คือบ่คือโอ้ย
อ้าวบ่คือว่าซั่นเพิ่นว่าครับ อยากเล่นน้ำก็บ่
โอ้ยมันหกทั้งไตพร้อมทั้งเลิก
อยากเล่นน้ำก็บ่ว่าเด้อหนุ่มบ้านป่าหาเรื่องเพิ่นฮ้อนที่เพิ่นนั่งโดน
โอ้ย ปลาขึ้นดีนุ่ม
อ้าวบ่คือก็เอาตัวใหม่ เดี๋ยวสินอนท่าอีก
ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาขึ้นต้นไม้แล้วครับผมหลังจากลงงมหันกับบ่ได้เนาะ มาขึ้นต้นกันเหลืองครับ บายบายหนุ่มบ้านป่ากาวตะเวนบ่ายสองกว่าสิบ่ายสามจังสิไปนั่งต้นเคยหมานครับต้นหว่าครับผม มาลองเบิ่งหมายใหม่ก่อนเปลี่ยนบรรยากาศ เทื่อเพิ่นมาลอยขึ้นน้ำเครือผักบุ้งสันครับ อยู่ในไต่อุ้มไผ่เบงสันเนาะ แดดแน่บ่แดดแน่ครับผมพี่น้องยังลุ่นไปน้ำกันครับมื้อนี้ก็ยิ่งถือตัวหนึงบ่ทันหมานอยู่พี่น้องเอ้ยงมบ่ได้ ถือคักๆตัวมันหัน ไปจอบเบิ่งจะข้าวครับผมลุ่นไปน้ำกันครับ และหนุ่มบ้านป่าวานสิขึ้นอยู่หันเลยยันนี่ แต่เครือผักบุ้งไต่อุ้มไผ่สันเนาะแต่ว่าหันบ่แดดเนาะจะผีซองเห็นบ่เห็นมั้ยพี่น้องบ่อยู่เลิกสิลองเบิ่ง เอาอยู่บ่เนาะคือขานยัดปืนเห็นบ่ สมากกล้วย โอ้บ่เอาดอกครับผม มือก็สิเบิดพ่อมือ มันอยู่ตื่นๆเนาะ อ่ะจังเบิ่งตัวใหม่ ขึ้นดูแท้ละ ฝ่าวพี่น้องแกถือว่าถือเนาะอยู่ไปนี่ จังลงไปเบิ่ง โอ้นี่ตาหยาบาดเบิดนะ ข้าวมันยิงปลานี่ ห่วยนี่ไปนี่
อยู่ฟังพอดีตัวนั้น
นี่ได้หล่ะอยู่ไปพ่อนสุ่มหน่อยนี่ไปยังก็ไปปอไปปอพัน โอ้ย ตื่นก็บ่ถือมันฝ่าวบ่ <laughs> มีอะไรอยู่ไปเนี่ยทั้งไต่ก็มีใหม่มีหยังทั้งหน่อยล่ะ
เบิ่งดีๆ
แป้งแบบนิดอยู่นี่
ทำมึงดีๆก็ได้ตัว
ไปนี่ไปนี่ โอ้ย ตกโศกได้เนาะนี่เนาะ ตกโศกกลับมาจำประแดกอยู่เฮือนบ่มื้อนี้ เป็นตะขึ้นนี่ดีนะเฮียข่อยฟ้าวยิ่งกว่ามันขึ้นใส่ข่อยดู บ้าวัดคือจังน้ำตื่นนึงมันบ่ถือซ้ำฟ้าว ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากับอ้วยมาขึ้นว่างเก่าว่างเคยมันล่ะครับ ยิ่งถือแต่กระน้ำเลิกกะบ่ได้คือเก่า กะสิมาเอาหมองเงินตื้นนี่แหละครับผมที่ว่างเคยมันนี่ล่ะเห็นจังบ่เลิกเนาะ มาเปลี่ยนเลยได้พี่น้องเปลี่ยนปืนละครับบาทนี้นี่ละ มาก็บักซี่เสียดเท่ามานี่มันบ่ได้ยัดดอก มากอกมากล้วยนุ่มบ้านป่าเทือนนี่เบิดครับพี่น้องบาทมันค่ำแล้วครับผม บ่ายสองกูกลัวสิบ่ายสามจอบไปน้ำกันครับผม สิมานบ่มองนี่นี่ โอ้ย ปูจะตาเอ้ยผีให้ผีหน้าท่านลูกมาอยากมากินเด้อเฮงมากกวางมากไก่ได้นี่เด้อ ขามมาหลายหัวอยู่ได้เถื่อมาหอดนี่ อยู่หมองตัดแดดบ่แดดหมองได้ตัวหนึ่งมือแล้วนะ บ่ใหญ่ปานไหนดอกหมากกล้วยนะครับผมนั่นนะ คือพอขึ้นมันโจโลโจโลอยู่ เบิ่ง บ่ได้ยัดดอก ถืออยู่ครับผมอยู่ในกล้อง นั่นแหละจำซอยนุ่มบ้านป้าเนี่ย อยู่ซื้อใบหญ้าวิวี ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮียหนุ่มกันยับรถมาแล้วครับผม ตะเว้นกับบ่ายสามกว่าบ่ายสามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย่างบ่ทันขึ้นอยู่ป่ากระได เบิ่งบรรยากาศไปนํครับผม หนุ่มบ้านป่ากับฝากต้อนครับผม บ่หมานเฮากับสิจักจังไหนล่ะฟังเบิ่งอีกข้าวครับผมเอาบรรยากาศเนาะ ฝากตอนผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ ตอนนี้ก็ ล่วงเขาสีทองก็ออกก็เด้อพี่น้องทาตะรถเกี่ยวเดี๋ยวนี้ก็ได้มุมทั้งสูงทั้งใหม่ก็ได้นี่แหละครับผม บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาคือว่าล่ะนี่แหละครับพี่น้อง ล่วงเขาสีทองไล่ทุ่งนาสีทอง โอ้ย บาเบิดมันยิงปลากระได หญ้าคมเปล่าเนี่ยเขาเอิ้น โอ้ย FC เห็นมาสิอันนั้นให้อยู่เด้ FC เห็นมาสิหาอันปืนผามาให้ว่าซั่นนี่ตัวนุ่มบ้านป่า ฝากขอบคุณเพิ่นล่วงหน้าครับผม โอ้ย
เอาตัวสุดท้าย
นี่ตัวหญ้า เอา เนี่ย คือบ่เห็นมือตาใส่น้ำ อยู่นี่ได้ไหนแม่นบ่เฮีย ปึ้มเราคือจะลอยลงหนีอยู่
ถือโศกยังน้อหมู่นี่อาบน้ำพอแล้วแรงนะโศกหมู่นี่
ตกโศกอาบน้ำแล้วแรงว่ามานี่
แม่น
ใบนี่ปึ๊บ มันนี่งาไผ่งานี่ จะลอยลงอยู่ได้ล่ะอยู่ในกล่องมันอาจจะบ่เห็นหรอกเพราะมันมืดแต่ว่าตา กล้องที่ถ่ายมันจะบ่เห็นแต่ว่าอยู่ในกล่องที่คอยซ่องนะ สโคปเข้มน่ะเห็นอยู่ โอ้ย เนี่ยเอ้ย จังไหนล่ะเฮีย
ยิงแตะปลาเนาน้ำไว้หนุ่มบ้านป่านี่
ต้นนางกระถือเด้ คอยมันมาจำมองไปทั้งไตมันเป็นแหนเป็นหยังไงน่ะมันเอาตีนเหยียบมันบ่ได้มุดขึ้นตัวนี้ โอ้ย จังไหนล่ะคันลงตอนที่แรก คาดว่านะ สิบ่ถือดอกแต่ว่าถ้าลงเอาตำอิดอันสิอยู่
เอาตีนกวดกวดมันก็ดู
สิสลบมาละ โอ้ยคือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็คือสิประมาณครับผม คลิปหน้าจะว่ากันไหมมื้ออื่นก็คือสิพักแล้วล่ะครับหยุดพักสิตำมือครับผมมือเบิด
ได้แล้วว่าสบู่นั่น
อันนี้
สบู่ไหม
สบู่ไปยัง
มาอาบน้ำมันเดียวแรงรวด
หาเว้ามือมันมือประมาณนั่นล่ะ
มันถือโศกนี่เด้
ถือสบู่ก็มาจำประแดกอยู่เฮือนบ่ โอ้ยเบิ่งมุดให้มันเดี่ยวเลี้ยง